สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ ShortBook Podcast วันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจหนังสือที่ชื่อแรง แต่เนื้อหาแรงกว่า The Subtle Art of Not Giving a Fuck หรือชื่อไทย ศิลปะแห่งการไม่แคร์ หนังสือขายดีระดับโลกที่กล้าบอกเราว่า ชีวิตมันก็ห่วยแบบนี้แหละ และนั่นไม่เป็นไรเลย ถ้าคุณเหนื่อยกับโลกที่พยายามให้คุณเป็นบวกตลอดเวลา หรือรู้สึกว่าแคร์ทุกอย่างจนเหนื่อย พอดแคสต์นี้อาจเปลี่ยนมุมมองคุณไปตลอดชีวิตครับ Chapter หนึ่ง แคร์ให้น้อยลง ใช่เรื่องดีเหรอ มาร์คแมนสันเริ่มต้นด้วยการตบหน้าเบาๆ กับความจริงข้อนี้ การพยายามเป็นบวกตลอดเวลาคือรูปแบบหนึ่งของความทุกข์ เราถูกสอนให้แคร์ทุกอย่าง คนรอบข้างคิดยังไง โซเชียลมีเดียพูดถึงเราแค่ไหน หรือแม้กระทั่งสิ่งที่เราไม่ได้ควบคุมได้เลย แต่ความจริงคือไม่มีใครสามารถแคร์ทุกอย่างได้ เพราะพลังของความใส่ใจมีจำกัด แมนสันจึงเสนอว่า สิ่งสำคัญไม่ใช่การไม่แคร์อะไรเลย แต่คือการเลือกแคร์เฉพาะสิ่งที่สำคัญจริง ๆ Chapter ทู คุณเลือกปัญหาเองได้ ชีวิตไม่ได้มีแค่เรื่องสุขสมหวัง แต่มันคือการเลือกประเภทของความทุกข์ที่เรายอมรับได้ ความสุขไม่ได้มาจากการไม่มีปัญหา แต่จากการแก้ปัญหาที่เรายินดีจะแก้ เขายกตัวอย่างง่ายๆ คนอยากหุ่นดีก็ต้องยอมรับความเจ็บจากการออกกำลังกาย คนอยากมีความรักก็ต้องยอมรับความเสี่ยงจากการผิดหวัง ทุกอย่างมีราคาของมัน คำถามคือ คุณยอมจ่ายราคาแบบไหน Chapter สาม ตัวคุณไม่พิเศษอย่างที่คุณคิด หนึ่งในสิ่งที่แมนสันกล้าพูดตรงๆ คือ คุณไม่พิเศษ ในยุคที่ทุกคนอยากเป็นคนสำคัญ อยากโดดเด่นบนโลกออนไลน์ แมนสันบอกเราว่า การยอมรับความธรรมดาของตัวเอง คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพ เมื่อคุณไม่พยายามจะพิเศษตลอดเวลา คุณจะเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น และเริ่มใช้ชีวิตตามเงื่อนไขของตัวเองจริง ๆ Chapter สี่ ความล้มเหลวคือกระบวนการ แมนสันเน้นว่า ความล้มเหลวไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเรียนรู้ หลายคนกลัวผิดพลาดจนไม่กล้าลงมือ แต่นักเขียนคนนี้บอกว่า คุณจะเก่งขึ้นได้ ก็ต่อเมื่อคุณกล้าที่จะพังบ้าง ชีวิตที่ดีไม่ได้เกิดจากความแน่นอน แต่มาจากการลองผิดลองถูกแล้วเติบโต Chapter ห้า ค่านิยมคือเข็มทิศ แมนสันเสนอให้เราทบทวนว่า สิ่งที่เรายึดถืออยู่ทุกวันนี้ มันคุ้มค่าที่จะใส่ใจไหม เขาเรียกมันว่า values หรือค่านิยม ถ้าคุณวัดความสุขด้วยเงิน คุณจะไม่มีวันพอ ถ้าคุณวัดความสำเร็จด้วยยอดไลค์ คุณจะไม่มีวันมั่นคง แต่ถ้าคุณวัดคุณค่าจากความซื่อสัตย์ ความกล้าหาญ การเติบโต คุณจะมีชีวิตที่สงบและมั่นคงกว่ามาก สุดท้ายนี้ หนังสือ The Subtle Art of Not Giving a Fuck ไม่ได้สอนให้คุณใจร้าย แต่มันสอนให้คุณใจแข็ง กล้าเลือกสิ่งที่สำคัญจริง ๆ และปล่อยวางสิ่งที่ไม่ใช่ ขอบคุณที่รับฟัง ShortBook Podcast ถ้าคุณชอบตอนนี้ฝากกดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าที่จะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองและใช้ชีวิตได้ดีขึ้นในทุกวัน สวัสดีครับ